ทุกคนนะครับ วันนี้เราอยากเล่นเราเราอยู่ในเกม Minecraft เราเราหลุดแล้วก็จะนำนะครับแพ้
อุ้ย น้องกูเสียงไม่ดีเว้ย
ว่าชอบวันมันนั้นทำไมอะล่ะพี่
เดี๋ยวอัปโหลดคลิปนี้อ่ะ
ถ้าอัพลงในคลิปเนี่ยมันจะช่วยคอมเมนต์นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว
มานะ กดตรงนี้แอปนี้นะผมใช้ประจำนะ
ไอ้ฉันประจำไปก่อนดีเหมือนเลย
ในโทรศัพท์นะผมโหลดในโทรศัพท์ผมเนาะผมโหลดแอปนี้แหละเออโคตรดี
โทรศัพท์โทรศัพท์คนเนี่ยเราไปจะทำอะไรก็ไม่รู้นะพี่
โอ้ม ติดตั้งนะฮะ
ติดตั้ง
มันแอปดีมากเลยเชื่อผม
เชื่อผมนะครับได้อะไรไว้ช่วยคอมเมนต์นะครับ ช่วย
เชื่อเรานะฮะมาเขาต้องสแกนก่อนนะครับ แล้วเราก็ไปฝั่งนี้นะแล้วมันก็จะมีแอปนี้นะครับทุกคน
สแกน
ให้เรา เขียนให้เราเขียน นี่กดติดตั้งได้นะครับ
มันติดตั้งได้ด้วย
ตกลงนะครับ กดตกลงนะครับ นี่กำลังติดตั้งนะ
แล้วก็กดอนุญาตนะครับช่วยคอมเมนต์นะครับช่วยกดติดตั้งเนี่ยว่าโดนช่วยคอม
เอ้ยทำไมไม่ครับภาพเป็นอย่างนี้วะ เฮ้ย
นั่นสิว่าจะเป็นนะพี่นะพี่จะจะเปลี่ยนตัวนักครเมื่อไหร่นะพี่จะเปลี่ยนตัวนักครนี่
ไม่ครับภาพ มาเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนให้น้องคอลี่เดี๋ยวคอลี่ช่วยยกเลิกรหัสด้วยนะเดี๋ยวจะเล่นแข่งกันนะบิน
อ๋อ
ของ
ใช่ไหมคนครูไอ้ช่วงจะมันนี่ไอ้นี่มันมันเดินเรือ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  อะไรแหมแกล้งมันต้องไปเชียวโอ้โห
น้องผมชอบซุปเปอร์มาริโอ ทรี ดี World
อะไรซุปเปอร์
เอาคนไปถ่ายทำทุกคนไป อยู่ในช่องผมนะครับช่องผมเต็มกว่าน้องผมของผมช่องผมสี่ร้อยไม่ได้
พูดในไหนพูดในไหน
ไม่ไม่ได้กำลังทำวิดีโอ
ไม่
ช่องช่องผมนะครับสามร้อย
ช่วงว่างสี่สองเจ็ดบิน
ก็มา เออช่องผมสามารถจะสี่ร้อยนะเออ
เล่นนะพี่จะจะโตจะโตเมื่อไหร่นะพี่จะทำนี่
น้องผมไม่ค่อยลงพิเท่าไหร่บ้าง
ไม่รู้เหมือนกันมันจะเป็นเลเซอร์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 วัด
What the fuck เอ้ยอะไรอะว่าอะไร
นะพี่ลองเล่นดูก่อนเลยว่าจะมีอะไร
รอแป๊บนึงนะฮะ
นะพี่ลุกลุก
เดี๋ยวเรา มา โอเคนะครับมาแล้วแต่นาไปเล่นนะไปไหนเป็นมานอนเล่นกัน
โอเคครับ นะ ทำไมนะพี่ไม่ให้เล่นนะ
มามาเร็วเลย มาเราเรามาเราโอ้ยตัวละครนะผมจะเปลี่ยนให้น้องนะครับสงสารน้องกู เฮ้ยอันนี้ตัวละครไหนวะ
ละครไหนอ่ะ
กูจะเอาเป็นชายเว้ยไอ้เชี่ย เดี๋ยวผมจะทำตัวละครนะฮะจะเอาตัวละครไหน
ตัวนครตัวนครใส่หูฟังเอ่อตัวนครเป็นผู้ชายก็ได้
ฮะ น้องกินกิน
กินกินกิน
มาถ่ายทำต่อ แป๊บ
นะพี่พูดนะพี่จะดูด้วย
เฮ้ยแป๊บนึงทุกคน
นะพี่นะพี่ไม่เป็นผู้หญิงนะพี่จะเป็นผู้ชายน่าสงสารนะบิน นะพี่นะพี่จะเป็นผู้ชายหน่อยแหละ
อืม
โทรศัพท์คนดีโทรศัพท์คนดีเล่นก่อน
นาเบนเล่นด้วย มีมีตัวละครที่ปลดล็อก
มีตัวละครล็อกนะฟี่เหรอ
ถ้าอยากล็อกถ้า
นาฟี่นะพี่จะเป็นจะเป็นจะนาพี่ไม่เป็นผู้หญิงนะพี่จะเป็นผู้ชายอ่ะ
เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนตัวละครนะฮะให้เป็นชายนะ ไอ้สัตว์มีแต่ยิงว่ะไอ้เชี่ยเอ้ย
<laughs> มีแต่หญิง
ไอ้ควายมีแต่ยิง ไอ้เชี่ยไม่มีชายเลยเหรอวะ โอ้ยเดี๋ยวผมจะลบตัวละครนะฮะ ไม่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 เดี๋ยวผมจะลบตัวละครนะฮะ อ่ะลบ ลบ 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 แม้แต่เหลือตัวเดียวแล้วกูก็จะเพิ่มมา เออสตีฟมา ไม่ใช่ เดี๋ยวผมจะใส่เป็น เอาผมนะครับจะเอาสีอะไร
เอาสี
เขียวอ่ะ
สีสีสีแดงสีเขียวก็ได้สีเขียวก็ได้
อืมโอ้ย
<laughs>
ผมไม่ได้จะเอาซอมบี้ ได้ละ สีประมาณสีเขียวมั้ย นึกว่าเป็นซอมบี้เลย ผมบอกว่าผมครับ
อะไรอ่ะโอ้ยโอ้ยช่องนั้นพี่สี่สองเจ็ดบินแล้วโวยไปยังช่วยผม
ผม แป๊บนึงทุกคน
โอ้ยละ
เอาเสื้อให้น้องด้วยนะ เดี๋ยวน้องโวยวาย
โอ้ โอ้ยน่าสงสาร
ตามคำบอกเล่าของเพื่อนของแตงโมเนี่ยระบุว่า
ไหนหูฟังอ่ะนะพี่ต้องหาหูฟังอ่ะบินอ่ะ
จุดที่แตงโมตกจากเรือเนี่ยจะอยู่บริเวณตรงข้ามท่าเรือพิบูลสงคราม
แป๊บนึงของผมใช้แมปอะไรวะเนี่ย
ฟัง
หนึ่งครับ
ต้องหาหูฟัง
ซึ่งอยู่ระหว่างสะพานพระรามเจ็ด
โอ้ยเชี่ย
และสะพานพระรามห้า
แม่งไม่มีของให้กูเลยเหรอ
คือห่างจากสะพานพระรามเจ็ดออกมาเนี่ย
ฮะ
ต้องเสียตังค์
ประมาณหนึ่งจุดสาม กิโลเมตรคุณผู้ชมดูจากภาพนี้
โอ้เสียดายเว้ย
ตรงเนี้ยมันจะเป็นโค้งน้ำ
เสียเวลาจริงๆ
ซึ่งณเวลาที่
จะซื้ออันนี้ให้น้องนะ
คุณแตงโมตกลงไป
เอานะ
โอเค
สี่ทุ่มสี่สิบนาที
อันนี้กัน
ช่วงนั้นเนี่ยพี่เปิ้ลนาคอนคุณบอลซึ่งเป็นเจ้าของอู่เรือ
นาพี่ยกเลิกรหัสเป็นไหม
พูดตรงกันว่าณเวลาสี่ทุ่มสี่สิบหรือช่วงเวลาประมาณนั้นเนี่ยมันจะเกิดภาวะน้ำตาย
ไม่เป็นเหรอ นาพี่ทำไมนาพี่ขาเป็นแบบนี้
ภาวะน้ำตายที่ว่าก็คือ
อ่ะเดี๋ยวผมจะ
ผิวน้ำเนี่ยมันจะนิ่ง
เอาผมนะ
แต่ด้านล่างเนี่ยมันจะเชี่ยวมันจะไหลอย่างเชี่ยวกราก
เอาผม
นี่คือจุดที่คาดว่าเป็นจุดที่คุณแตงโมตกจากเรือ
อา
ทีนี้
ตา
ฟีไม่
คำบอก
เดี๋ยวผม
ใช่
เล่าของคนที่นั่งเรือสวนมากับเรือของแตงโมช่วงประมาณ
จะเอาไปสีขาวเลยนะ ฮีโร่บาย
ไม่เอาอ่ะนาฟีนี่ไม่รอแล้ว
สามทุ่ม เธอบอกว่าตอนนั้นเนี่ย เห็นผู้หญิงคนหนึ่งนั่งอยู่ที่หัวเรือกับผู้ชายอีกคนคาดว่าจะเป็นแตงโม
ไม่เอาอันนี้อ่ะตาฮีโร่บายไม่เอา
เพื่อนๆนั่งอยู่อีกส่วนหนึ่ง
ไม่จริงนี่
มีคนขับเรือยืนอยู่ทางตอนท้ายของเรือ บนเรือน่าจะมีอยู่ประมาณ ห้าถึงหก คน ตอนนั้นสังเกตเห็นว่าบนเรือมีการเปิดไฟแสงสีสนุกสนานแต่แตงโมเหมือนนั่งทำท่าเหงาๆอยู่ที่หัวเรือ
น้องกูขี้เรื่องมาก
ทราบว่าตอนที่เจอน่าจะเป็นช่วงที่ก่อนเกิดอุบัติเหตุ
ปากบิ่ม
เราทำกราฟิกออกมาก็น่าจะเป็นภาพแบบนี้คือส่วนของหัวเรือมีผู้ชายใส่เสื้อสีน้ำเงินนั่งอยู่
เอ๊ะทำไมไม่เอาอันนี้นาฟีหรอ
และ นั่งน่าจะเป็นนั่งกับคุณแตง
นะพี่จะเอาไอ้นี่จะเอาไอ้นี่ทำไมปากไอ้นี่ไม่สวยหรอนะพี่จะเอาตัวละค
เล่าจังหวะที่เจอกับแตงโม
ร ไม่เอาฟันนะพี่จะเอาฟันทำไม จะเอาไอ้นี่ทำไมไม่เอานะพี่
อืมจะแต่ว่าจะซื้อของ
ใช่ปะผิวออร่ามากเขามากับเพื่อน
ทำไมแปลกวะโอ้หนวด
เจอเขาเนี่ยก็คือเขานั่งอยู่ตรง
อืมอืมอืม
หัวท้าย
อืมอืมอืม
เออซึ่งมันเป็นที่ที่มีหลังคาก็คือนั่งแบบ นั่งแบบติด
เอ้ย
พื้นอะแล้ว
โอเคฮะได้แล้ว น้อง
ไม่เอาอ่ะ
มันอันตรายมาก
ซื้อนี่ดีกว่าแล้วก็หนวด
นะพี่นะพี่ไม่เป็นสัตว์ประหลาดแล้ว
ฮ่าฮ่าหนวดนี่หนวดนี่นะ
ฮะไม่เอาฟันนี่นะพี่หรอ
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวไปเปลี่ยนฟันเดี๋ยวไปเปลี่ยนฟันโอ้
ไอ้โห
เดี๋ยวเลือกชุด เอาผมนี่นะ
เสรีรวมไทยสองล้านเจ็ดแสนแปด
เอาไหม
เอาไอ้นี่เอาไม่เอานะพี่ไม่เป็นผู้หญิงที่
หมื่นบาทนะคะ
ไอ้ยไม่เอาอันนี้นะพี่ผมเป็นแบบนี้ได้ไง
สยามก็สองล้านบาท
ไม่เอาผมจะเอาผมมันไหนน่าสงสารนะบินนะน่าสงสาร
ไทยเจ็ดแสนเก้าหมื่นหนึ่งพัน
ไม่เอาผมนะบินนะผมเป็นแบบนี้ได้ไง
แปดแสนบาทนะคะ
อะไรนะพี่
ห้าแสนสองหมื่นบาทรวมไทยสร้างชาติ
นะพี่ทำให้
เศรษฐกิจไทยสี่แสนสองหมื่นสี่พันบาท เพื่อแผ่นดินสี่แสนบาท พาราดอนภาพสามแสนสามหมื่นบาท รวมพลังประชาชาติไทยสองแสนเก้าหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยเจ็ด
จะเปลี่ยนเสื้อนะฮะให้น้อง
ไม่เอาผมไอ้นี่ ผมไม่เอานี่แหลมแหลมไม่เอา จะเอาไอ้นี่ทำไมท
กูเด้งออก
คุณผู้ชมจะเห็นแท่งสีขาว
โอเคครับแค่นี้
มันเกาะได้
เอาเรามาเริ่มเล่นเลย
แต่ด้วยความที่ส้นสูงด้วยหรือไม่ เปียกน้ำแล้วลื่นด้วยหรือไม่
ขออนุญาตนะคะกราฟิกนี้ไม่แน่ใจว่าเราอาจจะทำผิดหมายความว่าตอนเดี๋ยวเดี๋ยวย้อนกลับไปนิดนึงก็ได้นะคะทีมงานตอนที่คุณแตงโม
สี่สองเจ็ดสี่สองเจ็ดเนี่ย
ยองยองเพื่อปัสสาวะตามคำบอกเล่าของคนขับเรือนะคะ
ำอาฟินนะจะเอาผมทำไม
หน้า
เอาผม
ใช่
นั่งยองๆเอามือจับเสาเพราะฉะนั้นขออภัยว่ากราฟิกนี้
เฮ้ยนาเบนนาเบนทำได้ตอนไหนนี่
จะหันหน้าทางหัวเรือท่านผู้ชมนึกออกไหมคะ
ไม่ค่าปลอมเหรอนี่โอ้ยนาเบนทำเองเหรอนี่
เออ
บ้านใครนี่
บ้านคนนี่บ้านเป็ด อะไรอยากทำอะไรป่ะนาบินเล่นก่อน
นาเบนแล้วไม่เป็นไหมครับเทมอันตราย
คนขับเรือรู้ไหม
แล้ว นั่นน่ะพี่น้อง
อืออือ
แล้วก็ปิดถ่ายทำนะฮะ